เข้าป่ากันดีกว่านะคะ ไปหาพืชที่หาทานได้ยากค่ะ แล้วก็เป็นเมนูแปลกที่หลายคนบอกว่าเพิ่งเคยเห็นแล้วก็ไม่เคยชิมมาก่อน นั่นก็คือวุ้นใบบัวบกโขดค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีฝนตกลงมาในพื้นที่บ้านตลิ่งชันตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา จึงทำให้สภาพป่าชุมชนที่ก่อนหน้านี้เกิดไฟไหม้ป่า เริ่มกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง ต้นไม้ส่วนใหญ่เริ่มผลิใบเขียวชอุ่มเต็มพื้นป่า และดูสวยงาม ชาวบ้านจึงได้พาผู้สื่อข่าวเข้าป่าไปเอาวัตถุดิบจากป่ามาทำอาหาร ลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งในช่วงฤดูนี้ก็จะมีพืชป่าอย่างกระบุกป่าแล้วก็ใบบัวบกโขดที่เริ่มงอกออกมาให้สามารถนำไปทำอาหารได้บ้างแล้ว โดยเฉพาะเมนูในวันนี้นะคะก็จะมีใบบัวบกโขดค่ะ ที่ชาวบ้านบอกว่ากำลังเริ่มแทงยอดออกใบมากเป็นพิเศษ ซึ่งบัวบกโขดนั้นจะแทงจากพื้นดินขึ้นมาเป็นใบสีเขียวสดใส มีลายก้านใบสวยงาม ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทเล็กน้อย แต่ว่าต้นที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือต้นกระบุกป่านะคะ ส่วนใบบัวบกโขดนั้นใบจะสวยงามแล้วก็เรียงเป็นชั้นๆค่ะ ถ้าหากขุดลงไปใต้ดินก็จะมีหัวอยู่ หลายคนจึงนิยมขุดไปปลูกเป็นไม้ประดับเพื่อใช้ฟอกอากาศที่บ้าน แต่ว่าชาวบ้านระแวกนี้จะเก็บเอาใบ เพื่อนำไปทำอาหาร จะเหลือส่วนหัวทิ้งเอาไว้เพื่อให้ใบบัวบกโขดงอกและขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ เมื่อได้ใบบัวบกโขดมาแล้วนะคะ ก็จะนำไปปรุงอาหารจากใบบัวบกโขด ซึ่งชาวบ้านบอกว่าเมนูที่นิยมทำก็คือนำไปคั้นน้ำแล้วก็นำไปกรอง จากนั้นเมื่อได้น้ำใบบัวบกโขดแล้วก็ทิ้งเอาไว้ เขาจะจับตัวกันเป็นวุ้นเองโดยธรรมชาติ นี่แหละค่ะ เมื่อได้เป็นวุ้นแบบนี้นะคะ ก็จะนำไปตัดเพื่อที่จะนำไปกินกับน้ำพริกตาแดง คล้ายกับการกินกับผักชนิดอื่นๆเลย เพียงแค่เราจะได้เนื้อสัมผัสที่คล้ายกับการกินวุ้น และได้อรรถรสการกินผักที่แตกต่างไปจากการกินผักกับน้ำพริกอย่างสิ้นเชิง ส่วนรสชาติก็จะออกขมนิดๆ บางพื้นที่ก็จะกินกันกับน้ำพริกปลาร้าปลาทู หรือพริกป่นต่างๆ ผสมเข้าไปเพื่อให้ได้รสชาติที่เข้าเนื้อมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นเมนูที่หากินได้เฉพาะในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ และเฉพาะช่วงที่มีฝนแรกเท่านั้น ส่วนสรรพคุณต่างๆ ชาวบ้านเชื่อว่าสามารถบำรุงร่างกายให้แข็งแรง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย ทำให้เจริญอาหารเป็นต้นนะคะ ท่านใดอยากลองเมนูแปลกแบบนี้ ก็ต้องลองไปหาใบบัวบกโขดมาทำกันดู แล้วก็ลองชิมกันดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ